ยังนะเจ๊
สอง
โอ้ เต็งหาว่ะเฮ็ดไปแหวะอยู่ อ้าวห้าสี่
นะมันบ่มีหา แต่ว่าก็เล่นหา หาเอวหาสองหาหยังเอาไว้รับซะ หาสองสองมาแทน หาสองเอวจริงเนาะ
มันสิหลายแต่ว่าหาอันเอาไปเต็งหาเบิดนี่ หกหมื่นนี่ ทั้งหมดอยู่ห้าสูง หนึ่งสองสาม
สองก็ได้ปะ
ไปหนึ่งสองสามอยู่หาสูง
อืม
อ่ะเปิด
สองมา
สิบเอ็ด
เรียบร้อยกินหมดนะจ๊ะคือหลายแต่หานี่หาอยู่แซ่
หากับสองเรื่องขางเบิด
รู้เต็งยัง
เออ
เต็งสอง
เอาเอาแต่ไม่หนีบขึ้นไป กินที่เหลือก็กิน
ว้าว กากหาสี่ใบก็ดี
ใส่ถุงก็ได้เจ๊ เอาทุนขึ้นมัน
ใส่ก็ใส่จ่ายก็ออกมาคือเก่าละ
เขาแล้วมันบออกเดี๋ยวมัน
เงินอยู่บ่
ฟัง
งั้นนี่สี่ตุ้มบ่
อืม
สี่มีบ่จะมือ สองเก่าแล้ววะต้องกันหมดละ บ่มักสี่เนาะขายสี่
อ้าว เปิดดูซิว่ามันมีสีไหม
เออโอ้ยเก็บตัวตุ้มใส่ไว้ แป๊บนึงสักครู่ อืม เปิดกินกันนะ <laughs> เปิดแรกก็สี่แล้ว
อืม
นั่น
สองสามสี่
เฮ้ย
สี่เอี่ยว
กินเด้ออาทิตย์ตายผู้ใดอยาก
อันนี้ห้าสี่บ่
ผู้ใดอยากไปน้ำตาย
เต็งต่ำ
ก็บอกหนึ่งสองสาม
โอ้ตายเอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด
ได้มันเก่า
เก้ายี่สิบ
เดี๋ยวไปเราเต็งซี่ให้เจรถ
ของใครนี่
อืมของข่อยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อายุมันยังต่ำให้อยู่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
อย่างเต็งสี่
เต็งต่ำ
นั่นแหละข้ามคนยาก ก็ไม่ขาดแท้ คนยาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบ หนึ่งหมื่นหมื่นสอง สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป เต็งสาม
เอา
อันนั้นอะซ้อมนะ
เต็งสาม
ดีแล้วเนี่ย
ซ้อมซี่ตามหนละคอยบ่ได้หยังเลยแล้วก็เอานี่ไปอีกก็ครบแล้ว
ต่อ
แสน
สองหมื่นเนาะ
แม่น ก็แสนนึงเอาไปให้
ได้
หนึ่ง
เจเลย
พอดีกันเลยเด้
สอง
ก็ซ้อมเราเด้เมื่อกี้นะให้เจเราเด้
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดเก้า ยี่สิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้ายี่สิบหก
มาเสียแสนหนึ่ง
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สามห้าสิบหก เจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ เอ็ดสิบสองสามสี่สี่ห้าสี่หก
แป ด
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบ เอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบไป
เจแล้วคือลงแม่นเหรอวะ
ลงแม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
งาน งานนี้ต้องได้เงิน
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามก็ได้วันตุกข้อเนาะ
สี่ห้าหกเจ็ด
อืม
บอกสี่มาขอบอกวัง
แปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป เดี๋ยวสิเอาวันทุกข้อให้
มันจะเป็นซุ่มได้อยากลงมันไม่อยากลงแท้
หกสูง
เดี๋ยว เอาเอาไป
ยาวไหมใส่
สิเมาให้เด้อ สองหมื่น สองหมื่น
เดี๋ยว
เอาบ่นี่หกหาบ่
สองหมื่นแล้วมันนี่ หกหามันนี่
จับมือ จับมือ สี่ห้าหกหกสูงกักหกห้า
อะไร
เบิดนั่นละ
เบิร์ด
ได้เด่นนะ
ต้นยาวสี่ห้าหก
เล่นอีกบ่
ได้เด่น
ต้นยาวสี่ห้าหก
สองรอบเด้อ
อืม
ที่เหลืออยู่หกสูง
อืม
ตัวติ่งเก้าหกห้า
กัก
อันนี้ได้เด่นนะ
เจ๊บอกว่าได้เด่น อยู่คือเก่าแม่นบ่เจ๊
อืม
เปิดเรียบร้อยเจ๊
โอ้โห
อ่า
วันตู้คอเลย
ข่อยถึกว่า ข่อยเสียหมดเลย
ซ้ำกันเลยข่อยกับเจ้าบันเนี่ย ป้าติโถ
อ่าแล้ว
เอาวันตู้คอมาอีหลีวะ
เจ้าบอกว่าทุกข้ออีหลีข่อยบ่เสียเจ้าไงข่อยก็เลย
บาทที่นี่กินกาแฟแล้ว
สามหมื่น
เอียงนะ เอียงนะเอียงเอียงนะนำไปขอได้ไหมอะไรเอียงนะ
สามหมื่น หกหมื่น
สามเอียง
หกหมื่น
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น เก้าหมื่น
แล้วข่อยต้องทบอีกทบหนึ่งนอนบ่
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ด
ดมยากัน
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบเก้าหมื่นกับอีกสี่หมื่นเป็นแสนแสนสี่
ก็จะเยอะกว่า
เอ้ยเก้าหมื่นกับอีกไอ้สี่หมื่นแสนสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสนหก
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแสนหกก็เป็น
เปิดมาสิยากอีก
แสนเก้า
แปดเก้า โอ้ย
หนึ่งสองสาม
สองแสนเอ็ด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองแสนหนึ่งสองสามสี่
สบายเลยวันนี้ อันนี้ก็สาว
ข่อย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอนได้บ่เจ๊
สองแสนเป็น
สองแสนเอ็ด
สองแสนเอ็ด อันนี้เท่าไหร่
แสนหนึ่งสองหมื่น
แสนหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สามแสนหนึ่งหมื่น ขอบพระคุณนะครับ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบป้าติโถ
เท่าไหร่
สามแสน
สามสาม
สามแสน
สาม
แสนเอ็ด
เอ็ด
แสนหนึ่งหมื่น
พุ่นแล้ว
ข่อยบองถอยต้องบวกอีกเท่าไหร่
หนึ่งสอง
ก็ต้องบวกอีก
สามสี่ห้าหก
หลายเติบ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ช่วยไม่ได้ เขาบอกว่าวันทุกคออยู่เธอไปทำไม
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสามสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เขาเงยหน้าจะเงือกอยู่
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เอ้า
เขาขอขยับหน้าก็เปิดขึ้นมาเลย
สามเอ็ด สามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหก
เหนื่อยไหม
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
คนดี
หกเอ็ดหกสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดแปด
เอาน้ำหนูบ่
เจ็ดเก้าแปดสิบ
นี่นะ
แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้า
ไปเสียมันแปรหาแสนบ่ สอนเรียนอะไรเปิดดิ
เอ๊ะ
เจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งแสน
เอฟซีมีผู้ใดมีที่มี
เธอต้องตามเจนะ
แสนหนึ่ง
เอฟซีมีคนสิสนับสนุนทุนบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบ
เอสซีตอนนี้ขาดเงินนะ
เอฟซีบอก
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เดี๋ยวสิลงทุนนำซะมา
เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
บางมากแต่เอาคะแนนมึงอยู่
เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
มันบ่พอขายหรอกเขาอยู่บาง
สามสองสามสี่สามห้าสามหก
บ่พอแสน
เจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
บางว่าเอาไหม
สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
สบายกระเป๋าเลย งานนี่
สบายกระเป๋าแล้วทางนี้
ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้า
เออสามแสน
หกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ
ในหกเจ็ดแสน
หกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก หกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบ
จะไปซื้ออะไรดีนะ จะสีจังแมนมัน เออจังแมนเด่น
แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปด เจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งแสน
จะได้เราจะมือ
สองแสนละหนึ่ง
สองแสน
เนี่ย
สองสาม
หนึ่งบ่
สี่ห้าหกเจ็ด
โอ้น่าปวดร้อน
ของข่อยหาเมื่อข่อยหาแสนเผื่อ
แปดเก้าสิบ อ๋อสองแสนเอ็ดเหลือแสนหนึ่งหนึ่งสองสาม
ของข่อยหาแสนสิบ่นับเป็นสองชั่วโมงบ่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาหนามบอลไปถูมือ
เอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบ เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ เอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ เจ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ เจ็ดหกสองสามสี่สามห้า เจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบเจ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกเจ็ดแปดแปดเก้าเก้าสิบ เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งแสนไปครบ
ข่อยต้อง
ว้
เอา
เสียเพิ่มอีกเท่าไหร่
า ได้คักไรเนี่ยแท้ปะ
สองแสนหนึ่งหมื่น
ฮะ
ก็
เธอเธอต้องเสียอันนี้มา
ก็ ก็ไล่ตามทุน
หกพัน หกหนึ่งหก
ก็ไล่ตามทุนซะก่อน
หกสองสิบสองหกสามสิบแปด เสียมันที่เสียนี่มาหมื่นแปดก่อนนี่
เนี่ยเต็งต่ำก่อน เอาไปเต็งต่ำก่อนนะ
เต็งต่ำ
เต็งต่ำนี่
สองสองหมื่นหรือสี่หมื่น
สี่หมื่นครบแล้วนะหนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เต็งต่ำมาสอง
อันนี้
หนึ่ง
หมื่น
หกหมื่น
สองสามสี่ห้า
หกหมื่น
บอจ่ายนี่มาสองสองหมื่นก่อน
อันนี้หกพันแม่นบ่
หกพันสามหมื่นหก
อืม
ห้า
เนี่ย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ แล้วก็อีกอย่างอีก
แล้วก็นี่
สามเอียวบ่จะมึงสามเอียวบ่
นี่แหละ
สามเอวก็มีสองเอวก็มี
หก
มีโคบน มาไปสอนตะบวง
สองสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอันนี้สามเอียว
สามสามสองบาท
สี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบ หกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบตามเอียวหนึ่ง
โอ้ สบายแล้ว
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้ดอกปี
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ตามเอียว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบ หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบเก้ายี่สิบ ในอีกสองหมื่น
หก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นรวมทุน
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป เอาไหม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเก้า สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
หกหมื่นหกหมื่น
อีกหกหมื่น สอง สี่สี่ห้าสี่หกเจ็ดแปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ เจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบ สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบ เก้าเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าไปครบโอ้ โอ้ยมี
โอ้ย ขอบใจด้วยค่ะ
อ่าตานี่เจได้เป็น
โอ้ยเจ็ด
โอ
มี
แสน
้เครื่องล้าน
มีมีมีไปที่สนับสนุนทุนมาเนาะมาเต้
เอา ฟังบานนี่เอาเท่นะนะ
อืม
มาแท้เราจะมา
อืม
ย่าว่าจะก็แถไว้ไหนเจ้าว่าสิรอกลัวคอย คอยกระตาถึง
ดมยากันข้างใน
เต็งหาเลย
อืมเจ๋งดิ เต็งหก
ก็จะเอามาคืนบ่
เอาสูงไป
หกสูงหรือว่าใส่ห้าสูงหมดเลย
อยากดูดิ เขาลบอะไรค่อยเมา ลงไหม
คอยคอยเต็งหาน้องหนึ่ง
แมน
แต่อยากหาสูงกว่าเนาะ
อืม
พอลงมาใส่หาเต็งหาสูงเต็งหาไว้เลย ลงมาเลยอืม
แค่นี้วะ เนี่ยอีกเรื่องนะ
อืม
เปิดเจเปิด
ผมไม่ใส่เต็งหายเนาะ
สรุปมันอยู่ไหน
จังสี่ละ สามสองนี่หัน
อืม เขาอยากจะจักเถื่อ สองเถื่อ
สองเทือเขาอยากจะสองเทือ
สรุปอยู่จั่งซี้บ่
แมน
เอาเปิด ชม
อืม
หก
หกสองดอก
หกหกห้า
เขาเขาหลังแขนฉันนี่นะ อะไรอยู่หกสูงเนาะ
หกสูงกับหาสูงกับหายกันเขาของเจก็เอาไปโหลด
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
ว่าหาสูงของเจลงเองไง
ชิบก็เอาไป
สิบเก้าใบบ่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ สองหมื่นบ่
สามสี่สิบห้า
สองหมื่นได้เท่าไหร่ได้หกหมื่น
สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบ
เจเอาไปก่อนใจที่หลังที่ละแผลเอา
สามเอ็ดสามสองสาม สี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดอ่ะสามหมื่นแปด
มันหลายหรอกทั้งโต๊ดทั้งกักอีก
สามหมื่นแปดเอาไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปด สิบเก้าเอาคือสิบเก้าตลอดแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จุบเก่ากับสีห้องเจละ
เจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
มันหอยหนีบมือสีของเราหนีบข้างหน้า
สี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้านั่นหมื่นเก้าเด้
ชิบก็เอาไปเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
เดี๋ยวจะให้เต็งหกเด้อ
สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไป
เต็งหกหก
เดี๋ยวอันอันอันดับแรกอะ เขาอยากของเจไปใส่ก่อน
หนึ่งสองสาม
เจสองดอกข่อยมาก่อนสองหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เออเดี๋ยว กดหัวจัง จะเมื่อไรซอย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไป
จะมือจะมือ ของข่อยเต็งหกสองหมื่นข่อยเอาเต็งหาไปใส่เต็งหก มันนี่เจเราเลยเอามาใส่เต็งหาอีก ข่อยยักเราก่อน ของข่อยลงกี่แล้วสองหมื่น
อืม
ข่อยยักเราไปใส่นี่
อืม
เป็นเป็นสี่หมื่น
อืม
มันนี้เราเลยเอาเต็งหกไปใส่เต็งหาสี่หมื่น
อืม
ข่อยสิได้จักบาทแค่นี้
เจ้าก็
ข่อยยักเราก่อน
เจ้า
จะได้ดอกมัน
เจ้าได้ แสนสอง แสนสอง ตีขึ้นให้เพิ่น ไอ้ สี่หมื่นเหลือแปดหมื่น
อืม
ได้อยู่แปดหมื่น
แปดหมื่น แล้วก็แพ้นั่นอีก เดี๋ยวจะเพิ่งแค่ อัน แปดหมื่นแม่นบ่แล้วค่อยเอาจากเต็งหานี่แม่นบ่สี่หมื่น
สี่หมื่น
มากักอันนี้ สี่หมื่น
เก้าหกสาม เต็งหาสี่หมื่นน่ะ
อืม
เก้าหกสาม
อืม
เจ้าก็
หักออกอีก
เสียเพิ่มให้เจอีก
สี่หมื่น หักออกสี่หมื่นบ่
หักออกอีกสี่หมื่นแล้ว
สองมาแค่สี่หมื่น
อืม
เดือนสี่หมื่น
เออสี่หมื่น
เดี๋ยวสี่หมื่น
โอเคพอดี
ครบแล้วเออ ก็สามารถได้แค่
ไปทุน
<laughs>
อ่ะ เอาแท้แล้วนะบอล
เอาเอาแทนแล้วดิเจ๊
เอาเถอะเอาดิ
เฮ็ดเด่นบ่ได้แล้ว
เสียสี่แสนกว่าก็เสียสี่แสนกว่าบาท
เสียเงินหลายล่ะ เสียเงินหลายล่ะ ต้องเอาแท้เลยดิ
เอาแถทุกครั้งนะ
เน้นทุกตาเด้อบัด
จะเต็งต่ำ
หืม
ฉันจะเต็งต่ำ เดี๋ยวสัญญาก่อน ฉันจะสัญญาก่อนที่เดียวจบ
หกสี่สาม ที่แรกเคยเห็นอย่างเก่าอันหนึ่งอ่ะ
กาหกสี่
ก็หกสี่วะ ก็แล้วก็อีก อุ้ย จำเอียวบง อืมโอ้ยเอวนั่น อืม
ทั้งหมดน่ะมาผ่าปากเต็งต่ำเลย
ยกเว้นสองอันนี้ของเรา
ยกเว้นสองอัน
อืม เปิด
ดมยาไปทากัน
ต้องดมดอกนมมีหามีหกแล้วตานี่หกกับหามาอยู่แล้วสเตทกลางจ้า กิน อันนี้ไปเต็งต่ำบ่
อืม
หกสี่สามเด้อ
ทราบไป ข่อยกันมา
ได้แต่ตัวนี้ หนึ่งสอง
หกสี่สามเหรอ
สามสี่ห้าหกหกใบ
จะไปจะจะไปเต็งอย่างหนึ่ง
เออกัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกสี่ตลอด หกหมื่นอ่ะสอบมาหกหมื่น
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
ก็แสนหนึ่งพอดีเจ๊แสนหนึ่งพอดี
สองหมื่น
สองหมื่น
เดี๋ยวค่อยเอาขึ้นทีละเล็กทีละน้อย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นไปที่เหลือกิน
อีหยังเนี่ยเท่าไหร่สองหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นหกนะ
สามหมื่นสามหมื่นหก
สามหมื่นหกสามหมื่นแปด สี่หมื่น
อันนี้อันนั้นเนาะ เอออะไรนะเมื่อกี้
เต็ง
หกสี่สาม
หกสี่สาม
อันนี้หกสี่สามเดี๋ยวกักหกหมื่น
โอ้ขอหนังก่อนเลย
โอ้ซ้ำหนีไปเท่านับสี่แสนหาแสนให้ว่าปาก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าหกสิบเจ็ด
มัน
สิบสามหมื่น
มันค่ำนี้แบตมันจะหมดหรือว่ามันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเฉยๆ ได้บ่น้ำกันได้บ่
เวลานับสห้องก็
ไว้เอาใส่โดด
เท่าไดเราเจเนี่ย
ห้าหมื่น
หาเมื่อเราบ่เหลืออีกหาเมื่อนอกโอเวอร์แมนเหลืออีกเมื่อนึง
อ้าว
อ่ะ
อืม
เอาแท้แล้วนะ บาทนี้